ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับอําเภอกระสังนะครับหผู้พิการนะครับที่เริ่มต้นจากการเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าจนเป็นครูฝึกนะครับเป็นการตัดแบบมีชื่อเสียงด้วยในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็คือครูบางออนโสภานะครับพาไปติดตามชีวิตแบบยาวๆเลยนะครับในการพูดคุยกับคุณครูบางอ่อนนะครับและพี่ชาววันนี้เวลานี้ล่ำลาก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอเจอกันใหม่กับรายการลุยความสนามกับพี่ชาวสวัสดีครับ ย้ผ่ <Yay! S 2> านการรักษาเยอะเหมือนกันค่ะแต่ก็ไม่หายก็ใช้ชีวิตที่ว่าเป็นคนที่การแบบบ้านๆแม่ส่งไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าตั้งแต่อายุ19ค่ะก็พอไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้ากลับมาก็มาเปิดร้านเล็กๆอยู่ที่บ้านเพราะว่า ตอ,อนเรียนน้อยค่ะออนจบแค่ป .6 เองตอนนี้กำลังศึกษาอยู่หมอสเพราะว่าตอนนั้นคือคนพิการเราไม่ค่อยได้ออกสังคมเนาะออนเริ่มเล่น Facebook แล้วก็โพสเรื่องราวของออนที่การตัดเย็บเสื้อผ้าของออนจะเป็นผ้าขม้าของบุรีรัมย์เอกลักษณ์ของบุรีรัมย์อาค่ะอาจารย์นลก็เลยให้โอกาสว่าบางออนสนใจในการเป็นวิทยกรสอนตัดเย็บเสื้อผ้าไหมก็เลยถามท่านว่าหนูทําได้หรอ ท่านก็เลยให้ไปฝึกการสอนไปฝึกการอบรมไปสอนนะคะก็เลยได้ก้าวขึ้นมาเป็นครูสอนตัดเย็บเสื้อผ้าน,นะะี่ค่ะลำบากนิดนึงนะคะในการอุปสรรคของคนนั่งวีลแชร์ก่อนที่จะเดินทางไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้ามาเนี่ยตอนต้องขึ้นม,ม,มอไซค์มอไซค์พี่สาวขับไปส่งล้มก็มีค่ะหน้าฝนเนี่ยลม้มชาวบ้านเขาคิดว่าแต่เราประสบอุบัติเหตุราคาหัก พอเราลม้มแล้วลุกไม่ได้ก็เลยบอกว่าหนูพิการมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะหนูเป็นแบบนี้แต่ก่อนมันไม่มีวิวแชร์ออนจะใช้ขาเอาแล้วก็เรียนพอไปเรียนรู้เช้าเย็นไปกลับทุกวัน<ม>ก็ไม่ยออ่อท้อทุกคนก็เขาก็พูดว่าเป็นคนพิการ ทำไมต้องเรียนทำไมต้องไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าเขาไปขอทานได้ตังค์เยอะแยะออนเลยบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่นิสัยของเราออนก็มีสองมือมีสมองออนสามารถทํางานได้ออนก็เลยไปฝึกตลอดพอเรียนจบออกมาออนก็มาเปิดร้านเล็กๆมีตังค์ซื้อจักรที่เป็นซิงเกิลหัวดำราคาเหมือนกับบาทที่มาไต่ต้าออกเป็นเปิดร้านจากที่คนไม่มีชื่อเสียงใน ในในชุมชนของออนเอาไปเอามาทุกวันเนี่ยเขารู้จัก่อนในนามว่าร้านตัดเสื้อผ้าของอำเภอพระพาชายัยต้องไปหาคนพิการชื่อบังออนที่เดินไม่ได้ค่ะเกรกายออกมาเป็นแบบทางอำเภอเขาก็สนับสนุน สนับสนุนมีงบประมาณสตรีพิการไปให้ในการฝึกอาชีพร้านของออนนะคะออนจะอยู่บ้านห้วยอุดมค่ะอำเภอพัะผาชายัยเป็นบ้านสองชั้นธรรมดาปกตินี่แหละค่ะก่อนมันจะเป็นเพิงเป็นเพิงที่พ่อเขาทำให้อะค่ะเป็นมุงหญ้าแฝกแล้วก็ขายของไปด้วยออนจะมีจากเย็บหนึ่งจากพ้งหนึ่งจากแซกลังเดิมอีกหนึ่งค่ะ ความเชื่อมั่นในการทำงานของคนพิการอยู่ที่ผลงานต่อสาธารณชนและการให้โอกาสลงมือทำบางออนโซดาเป็นคนพิการที่มีฝีมือปราณีดด้านการตัดเย็บเต็บย่างอ่ะพอโอเคค่ะนี่อันนี้ต้องช่วย คนเขาจะไปหาออนเนี่ยเขาจะเรียกเลยว่าต้องไปหาช่างขาเป๋ที่เดินไม่ได้เป็นเอกลักษณ์ของออนเลยว่าต้องไปหาช่างคนนี้นะแล้วเขาจะเดินไม่ได้เลยเขาเป็นคนพิการในตําบลจันดุมนะคะก็จะมีทางคุณหมออําเภอพระพาชายครูกศนอที่ไปเข้าการสนับสนุนให้ออนตัดเย็บเสื้อผ้าให้อ่ะค่ะจนมาถึงทุกวันนี้ แต่พอชีวิตออนเปลียนผันไปได้ออนไปรู้จักอาจารย์นรงไปวันเสาร์ท่านก็เลยให้ออนไปเป็นครูสอนตัดเย็บเสื้อผ้าอุปสรรคที่ออนเจอออนต้องลงพื้นที่เข้าไปพบคนพิการเองแม้กระทั่งผู้ด,ดูแลเพราะว่าเขาบอกว่าจริงเหรอที่จะมีโครงการมาสอนอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าสอนออกแบบ สอนจัดเย็บจนเป็นแล้วก็มีจักรให้ด้วยแล้วก็มีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วยบางคนก็ท้อบอกว่าไม่ไปเรียนหรอกไม่เชื่อในตัวโครงการของเราแต่พอเขาได้มาสัมผัสกลายเป็นว่าพอเขาได้มาสัมผัสเขาบอกเขาให้จริงๆครูสอนได้มันไม่มีอุปสรรคอะไรเลยแม้กระทั่งเขาบอกว่าเขาอ่านหนังสือไม่ออก ออนเป็นคนพิการที่นั่งวิลแชร์แต่ออนสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ออนสามารถตัดเสื้อผ้าได้สามารถเย็บจักรให้ดูได้ว่ามันเป็นยังไงออกแบบให้ดูมันก็เหมือนว่าพอออนพูดอย่างเงี้ยเขาก็เปลี่ยนใจจากที่เขาจะไม่มาเรียนเขาก็มาเรียนค่ะเหมือนมเขามีความเชื่อมั่นในตัวเรามากขึ้นว่าขนาดครูเป็นคนพิการเขายังทําได้และเขาเป็นผู้ดูแล ที่มีคนพิการรออยู่ข้างหลังทําไมเขาจะทําไม่ได้เขาก็เปลี่ยนใจไม่ลาออกค่ะเขาก็มาเรียนในโครงการของเราแต่กว่าจะประสบความสําเร็จที่ทําให้เขาเชื่อถือได้นี่ยากเหมือนกันต้องลงไปหาเขาที่บ้านไปดูบ้านเขาไปคุยกับญาติพี่น้องเขาว่าเราไม่ได้มาหลอกเขาเราให้เขามาฝึกอาชีพจริงๆ ถ้าเขาทำได้เขาสามารถต่อยอดตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นเติดร้านได้เลยค่ะเริ่มต้นคนไม่เป็นจักเลยออนก็เข้าไปสอนเขาว่าการฝึกจักเราต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะเราต้องเริ่มต้นตัวนี้ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สก็ไปนั่งบอกเขาทีละชอ็อตทีละแถวแล้วทีน,นี้ทำความน่าเชื่อถือที่ยอมให้เขายอมรับเราเราก็ทำงานให้เขาดูก่อนว่า อย่างการเย็บเส้นตรงการฝื่อบังคับจากการออกแบบมันต้องไปอย่างนี้เราก็เริ่มต้นที่ว่าทำให้เขาเห็นก่อนว่าถึงเราจะพิการนั่งวิวแชร์แต่เราสามารถเย็บจักให้เขาดูได้สามารถสอนเขาวัดตัวสามารถสอนเขาสร้างแบบได้เลยค่ะเขาก็เลยเปลี่ยนความคิดจากที่จะไม่เรียนเขาก็เปลี่ยนความคิดกลับมาเรียน ไม่อยากหยุดเลยค่ะไม่อยากให้มีเสราร์อาทิตย์ทุกวันนี้อย่างในพื้นที่เนาะขอขอบคุณเทศบาลตำบลสองชั้นนะคะแล้วก็ขอขอบคุณสมาคมคนพิการภาคตะวันออกอาจารย์นาลงไปวันเสราร์ที่นำสิ่งดีๆมาให้แก่คนพิการแล้วผู้ดูแลคนพิการจังหวัดบุรีรัมย์ขอขอบคุณสมาคมคนพิการด้านการเคลื่อนไหวจังหวัดบุรีรัมย์ที่เขาเป็นคนแนวหน้า ผู้พิการหาผู้ผู้ดูแลมาเข้าอบรมลุยพื้นที่ด้วยกันอันนี้ขอขอบคุณมากเลยค่ะถ้าไม่มีอาจารย์อลงไปวันเสาร์สมาคมคนพิการภาคตะวันออกร่วมมือกับโปรตัสเราก็คงไม่มีโอกาสดีๆที่มอบให้แก่คนพิการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะชีวิตครูบางออนหนึ่งผู้พิการจังหวัดบุรีรัมย์ที่ฝ่าฟันมาถึงจุด เป้าหมายปลายทางเธอเป็นผู้ให้ถ่ายทอดความรู้แก่ผู้เข้าอบรมในโครงการที่เป็นคนปกติและคนพิการแต่ด้านความรักสถานะครอบครัวเธอบอกว่ามันจบลงไปนานแล้วและพร้อมที่จะเริ่มใหม่ทำแล้วเหรอโอเคทำแล้วทำแล้วไม่ต้องมาหาันหน้ามาหาหนูนะเ่้าใครอบครัวไหม แต่งงานแล้วเลิกแล้วค่ะมีลูกคนหนึ่งแต่งงานกับคนปกติได้สามปีค่ะแล้วก็มีลูกชายคนหนึ่งได้สิบปีแล้วค่ะตอนนี้ก็อยู่ตัวคนเดียวค่ะเขาเป็นคนปกติเราเป็นคนพิการค่ะเพราะเขาก็เหมือนว่าใหม่ๆเขาก็คงจะ คิดว่าดูแลเราได้แต่พออยู่ด้วยกันไปสักพักอย่างเราจะเดินทางไปไหนมาไหนเขาต้องอุ้มเราขึ้นรถเราไม่สามารถที่จะขึ้นเองได้แล้วก็อย่างก,การทำงานของเราเราก็ไม่ค่อยถ้าพูดถึงเราตอนนั้นออนก็ทำงานตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่บ้านนะคะเขาไปขับรถแล้วเขาก็คงไปเจอผู้หญิงคนใหม่ค่ะพี่อนอนคิดว่าความรักคือพิการ คืออะไรถ้าถ้าคนปกติกับคนพิการรักกันพิเศษสาหรับสองคนนี้คือที่มันแตกต่างถ้าอย่างความรักระหว่างคนพิการกับคนปกติหรอคะคือคนปกติเนี่ยเขาต้องเข้าใจเรามากขึ้นเขาต้องมีเวลาให้เรามากขึ้นเพราะว่า อย่างน,น้อยเราเวลาเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยเราจะลำบากในการเดินทางหน่อยลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันของเรามันต้องขินใจกันแบบมันใช้ความรักอย่างเดียวไม่ได้ค่ะมันต้องเอื้ออาทรต่อกันมันต้องมีทั้งความรักความน่าสงสารความเห็นใจในตัวของเราเองมันถึงจะอยู่ร่วมกันได้ค่ะทุกวันนี้มีคนมาชอบที่ แต่ยังไม่กล้าตัดสินใจเพราะเขาเป็นคนปกติยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเขาถ้าเป็นไปได้ขอเลือกคนที่พีการเหมือนเราแต่ขอให้เขาเดินได้ค่ะเเเดีี๋ยยวไไปมม่อออกกัพิาานสรระค ไปด้วยกันเส้นทางแห่งฝันของเราคงอยู่ไม่ไกลแต่เราไม่ทอ้อขอเพียงมีกำลังใจฟ้ายังสดใสก้าวไปให้ถึงดังทีฝัน ต่อไปในเส้นทางลำบากยากเกยเก็นเพียงใดมือแค่ไหนยังมีแสงไฟป,ปลายทาง